เฮ้ยแพ็กเจนา
นี่แพ็คเจนามาด้วยเหรอ
เออจริงด้วยจริงด้วย สวยมากเลยดู
โอ้โหแพ็คเจ
แพ็คเจนา
สิ
นาเลิศ
นี่
ดูชุดเธอสิ
สุดๆไปเลย
มาด้วยเหรอเนี่ย
โห
ไม่อยากจะเชื่อเลยมี
โอ้ตายแล้ว
ว้า
คนชวนเธอ
สวย
ว
มางานนี้ด้วย
มากเลยอะ
จริงด้วยจริงด้วยทำไมถึงมาเนี่ย
ปกติเธอไม่มานะ
มีคนชวนเธอมาด้วยเหรอ
สงสัยจังเพราะว่าอะไร
หลบ
ปกติเธอไม่มางานแบบนี้นะ
เพราะยายนั่นแน่เลย ใช่ไหม สงสัยจะมาหาเรื่องกันถึงที่นี่แหละ แย่แล้วสิชุดของฉัน รู้ไหมว่ามันแพงแค่ไหนอะ นี่เธอตั้งใจใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวสิ ฉันทำอะไรเหรอ
โอ้ยเฮ้ย
ว้ายตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยดูชุดยายนั่นสิ <laughs> โดนย้อมสีซะแล้ว
โอ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะเทเลยเหรอเนี่ย
ท่าทางชุดจะแพงด้วยนะเนี่ย
เอาจริงแฮะสงสัยจะตีกันแล้วอะ
ตายแล้ว
เป็นบ้าอะไรของเธอ
เก็บไว้ถามตัวเองเถอะ กล้าดียังไงถึงมาร่วมงานนี้ คิดว่าได้ออกเดทกับโดออนแล้วจะยกระดับตัวเองได้อย่างนั้นเหรอ ฟังให้ดี คนอย่างเธอนอกจากจะไปเกิดใหม่แล้วไม่มีทางหลุดพ้นจากสถานะแสนต่ำต้อยได้หรอกนะ หัดรู้จักตำแหน่งของตัวเองด้วย อย่าให้ฉันโมโห
เจนน่า
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง